สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆที่ติดตามชมกันมาตลอดทุกคลิปเลยนะคะ วันนี้เรามาตามกันต่อนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เมื่อแม่โสรภีจากไป ใครได้ใครเสียนะคะ เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ ได้นำ ท่อนไม้ที่ ชาวบ้านกกอก ศรัทธาใน ความศักดิ์สิทธิ์ของ เราเรียกกันว่าแม่โสรภีเนี่ยนะคะ ได้นำเอาไปเก็บไว้ที่ กรมป่าไม้ที่ตำบลกกตูม เห็นว่าอยู่ใกล้ๆกับสถานีตำรวจภูธรกกตูมก็ไม่ไกลนะคะ สามารถไปเยี่ยมไปเยียนได้ แต่ว่างานเนี้ย ทำแล้วใครได้ใครเสีย คนที่ได้ไม่ทราบค่ะว่าได้อะไร คนที่แจ้งร้องเรียนให้มาตรวจ ต้องไปถามเขาค่ะว่าเขาได้อะไร ส่วนใครเสียนั้นแน่นอนค่ะ ย่อมมีคนเสีย หนึ่งในคนที่เสียคือ เสียกำลังใจ เสียความรู้สึก ในการกระทำครั้งนี้ หลายคนที่เคยมารำถวายแม่โสรภี ทุกคนในหมู่บ้านกกอกมีรายได้จากการรับรำนะคะ ไม่ได้ทำให้ใครเสียหายเลย แล้วรายได้นั้นมาจากที่คนข้างนอกจ้างมารำ หรือบางคนก็เต็มใจมารำเมื่อ ได้สำเร็จตามที่ขออย่างช่องกกอกนิวก็ได้มารำแล้ว เพราะว่าสำเร็จตามที่ได้ขอไว้ ทั้งที่ขอตอนขอไม่ได้อยู่ตรงนี้ แต่พอสำเร็จแล้วก็ได้ทำตามสัญญา ได้มารำถวายแล้วด้วยศรัทธา โดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่า ตรงนี้ คือไม้อะไร มีหลายคนที่ทำอาชีพรำ เช่นคุณพิมพ์ก็รำนะคะ ย่าอาชิก็รำ ป้าคำใสก็รำ ป้าจำลองก็รำค่ะ อุ้ยหลายคนเลยค่ะ ทุกคนมีรายได้ อันนี้กระทบแน่นอน กระทบขวัญและกำลังใจ จากชาวบ้านที่เคยมีรายได้เล็กๆน้อยๆ ช่วยจุนเจือ ครอบครัว ช่วยค่าใช้จ่ายในบ้าน ไม่มากก็น้อยนะคะ เคยสอบถามแล้วว่า เวลารำเนี่ย เขาได้กันคนละเท่าไหร่ จริงๆ นางรำที่นี่ไม่เคยเรียกร้องนะคะ ไม่เคยเรียกร้องว่าจะให้เท่าไหร่ ให้เท่าไหร่ ทุกคนก็ยินดีรับค่ะ แล้วยินดีมารำให้ ด้วยความที่ว่าหนึ่งคือสร้างความ คึกครื้น สร้างความ สุขให้กับชุมชน ไม่มีอะไรต้องเสีย แต่ตรงนี้เสียไป อยากจะให้กำลังใจทุกคนจริงๆนะคะ แล้วทุกคนก็ยังคงรำได้ต่อค่ะ ทุกคนไม่ต้องเสียกำลังใจนะคะ อยากรำก็รำเลยค่ะ นึกถึงแม่โสรภีแล้วก็รำ เชื่อว่าเราจะเรียกศรัทธากลับมาค่ะ หรือว่าทางฝ่ายเจ้าหน้าที่คิดได้ว่าเอาไปตั้งตรงหน่วยงานป่าไม้นั้นไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์อะไร อาจจะเกะกะด้วยซ้ำ ก็ยกมาฝากไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ มาฝากไว้ให้ชาวบ้านช่วยกันดูแล ช่วยกันทำนุบำรุง ช่วยกันสร้างศรัทธากลับคืนมานะคะ ทุกคน อย่าเสียกำลังใจกันนะคะ คลิปนี้ตั้งใจทำเพื่อส่งกำลังใจให้ทุกคน ให้ทุกคนยังมีอาชีพที่สุจริต อาชีพไม่ได้ทำร้ายใครเลยค่ะ อาชีพนางรำ ตัวเองก็ชอบนะคะ ชอบรำถึงได้บนแล้วก็ไปทำตามสัญญาเมื่อประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าไม่มีแม่โสรภียังอยากให้ทุกคนยังรำอยู่นะคะ รำตรงลานนั้นหรือมารำตรงที่ลานพญานาคก็ได้ค่ะ ถ้าหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับลานพญานาค ยังไงก็แล้วแต่เกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ของที่ดิน ก็อยากให้ไปคุยกันเสียเนิ่นๆนะคะ ทางลุงพลไปคุยกับเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ที่ดินให้ชัดเจน ไหนๆก็ท่านทนายรัชพลให้มาช่วยมาให้คำปรึกษาแล้วก็ทำเรื่องนี้ให้เกิดประโยชน์กับทุกคนนะคะ เพราะว่าเท่าที่เห็นประโยชน์นั้นลงที่หมู่บ้านทุกคนมีรายได้นะคะ ขายดอกไม้ธูปเทียน แม้กระทั่งเจ้าคนที่ขายลอตเตอรี่ก็มามีรายได้ ยายอุ่นก็มีคนมากราบมาไหว้มาขอพรนะคะ ก็ให้กำลังใจกัน ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ